สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากทาง Porsche Thailand นะครับ ให้มาทดสอบสมรรถนะรถรุ่นต่างๆนะครับ ที่ Porsche ได้นำมาให้เราได้ทดสอบนั่นเองนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปชมกันได้เลย ก็ตรงนี้ถึงจุด
ได้รถเนี่ย ถึงกรวยเขียวเบรกเต็มที่เลยครับ
ได้ครับ
เบรกเต็มที่เลยแล้วก็ตรงซ้ายแล้วก็ตรงเหมือนแค่เปลี่ยนเลน เบรก มันยังอยู่ก่อนที่จะถึงด้วยซ้ำ
อ๋อ ไปได้เลยใช่
โอเคอยู่โหมดสปอร์ตนะครับ
ครับ ไปได้เลยใช่ไหมครับ
ไปได้เลยครับ เบรก เนี่ยต้องแบบว่า
โอ้
ไปลายดีๆนะครับแต่ตรงนี้ต้องเบรกลึกๆนะครับ
อาครับ
อย่าเพิ่งเดินคันเร่งอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเบรกอย่าเพิ่งปล่อยเบรก
อ๋อ
เห็นไหมด้วยน้ำหนักเนี่ยสมมติถ้าเราเทเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
หน้ามันก็เกิดอาการ understeer
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเราเข้าเนียนๆเบรกอย่าเข้าเร็วมากมันรถหน้ามันก็มี
ครับ
grip
อืม
เดินคันเร่งเข้าไปเลย อย่างเงี้ยเบรกแล้วเบรกก็ยังทั้งอยู่เบรกค่อยๆปล่อย แต่เดินคันเร่งทีละนิดทีละนิดอย่าเยอะพอเราหน้าเราเลยโค้งปุ๊บโอเคค่อยเดินคันเร่งเดินคันเร่งจนมิดได้เลยตรงนี้เหมือนกันเบรกค่อยๆลึกค่อยๆลึกค่อยๆลึกแล้วก็ค่อยๆปล่อยเหมือนกันเดินคันเร่งต่อเนี่ย
อ๋อ
ถ้าทำทุกอย่างได้ smooth แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่แค่ความเร็วที่เราทำได้แล้ว
ครับ อืม
ซ้ายชิดเยอะเลย
อืม
แล้วก็โค้งแต่ละโค้งพยายาม
ครับ
ขอบอยู่ขอบก่อนแล้วค่อยชิดใน
อา
นะครับสมมติถ้าเราไปชิดในก่อน
ครับ
เราเห็นอะไรเราไม่ได้เห็นทางออกโค้งเราเห็นแบบเราเห็นเหมือนตรงไป
อืม ครับ
แต่สมมติถ้าโค้งเราอยู่ขอบก่อนแล้วเราชิดเนี่ยมันก็ มีช่วงเวลาที่เราเดินคันเร่งได้เร็วขึ้น
อืม
อยู่ขอบนอกแล้วค่อยชิดใน
ใช่ครับ จำไว้สมมติโค้งนะขอบชิดขอบ
อืม
ใช่ไหมอยู่ขอบก่อนชิดสมมติถ้าเราสมมติ ลองโค้งนี้ถ้าเราอยู่ไปอยู่ขอบซ้ายเห็นไหมเรามีช่วงแบบวิ่งเหมือนทางเส้นตรงได้เยอะแต่สมมติถ้าเราไปวิ่งชิดขวาเป็นไงเราพุ่งเข้าป่าเลย
อืม ครับ ต้องหัก อืม
นะโอเค
ครับ
อีกรอบหนึง นะครับ เร่งปุ๊บอยู่ซ้ายไว้ แล้วเบรกนิดนึงเลี้ยวเลยชิดในบานออกนอกบานออกนอกเดินคันเร่งเห็นไหมวิ่งให้มัน smooth ไปเลยตรงนี้ต้องเบรกลึกเบรกอีกเบรกอีกเบรกอีกเบรก
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นะ เนี่ย มาเร็วเกินเนี่ย
มาเร็วเกิน
ผมบอกให้เบรกคือเบรกอีกเบรกลึกๆเลย
ต้องแบบลึกกว่านี้
สมมุติถ้าเราเบรกได้ถ้าเราเข้าได้ช้ากว่านี้
อ่า ครับ
เราก็เดินคันเร่งได้ต่อเลยแต่สมมติถ้าเราเห็นไหมเร็วเกินปุ๊บมันก็ต้องมาแก้ใน
อ่า อืม ครับ
ละ ความเร็วแบบนี้นะครับโอเคคงไว้อย่าเร็วกว่านี้แล้วค่อยเดินคันเร่งอีกนิดนึงอีกนิดนึง บานออกซ้ายแล้วก็เดินเห็นไหมให้มันเป็นเส้นตรงให้มากที่สุด
อ๋อ
เบรกอีกครับ ตรงนี้เหมือนกันชิดซ้ายชิดขวาไว้เบรกเบรกอีกเบรกอีก ชิดในเลยชิดในชิดในชิดในเดินคันเร่งต่อออกขวา ใช้พื้นที่ให้เต็ม
อืม โอ้โห ช่วงล่างแน่นมากเลยอ่ะ โคตรดีเลย
ด้านซ้าย
ครับ อืม อ๋อพอจุดหยุดนิ่งเขาจะขึ้นตัว P ให้เราเหรอครับพี่หรือว่า
อ๋อไม่ครับ อันนี้แบบเซ็นเซอร์เขาจับ
อืม
มันติดไอเนี้ยติดป้าย
อ๋
ป้าย Taycan ข้างหน้า
อ
แล้วเหมือนเซ็นเซอร์มันจับโดน
อืม อืม
อันนี้มันก็เป็นคันนี้อย่างเป็นกล้อง surround view เราก็จะเห็นรอบคันเลยว่าแบบมีอะไรอยู่รอบรถบ้าง
ครับ อือฮึ
โอเค ไปทางด้านขวาก่อน
ครับ
ตรงนี้เหมือนกันพยายามคุมความเร็วให้คงที่
โอ้
อย่าเคล็ดอย่าเคล็ด เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน เห็นไหม
เร็วเกิน
คุมความเร็วให้คงที่ครับ
ได้ครับ
ถ้าเราความเร็วคงที่แล้วเนี่ยมันไปได้เร็วกว่านี้เยอะ
โอเค
ถอยหลัง
ผมกินกล้วยไหมมั้งเนี่ย
ตรงๆเลยครับ <laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไร สมมติสลาลมเนี่ย
อืม
ยิ่งเค้น ยิ่งช้า
ครับเราต้องออกสายก่อน
ซ้ายครับ
โอเคเอาใหม่
ยิ่งเค้นยิ่งช้า ไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามมาวิ่งสลาลมเนี่ยคือ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับที่เราคุมคันเร่ง
อืม
เลี้ยวเยอะๆเลี้ยวเยอะกว่านี้ แล้วก็ตอนเลี้ยวเนี่ยคือสลาลมเนี่ยเราใช้คันเร่งเนี่ยคือเร่งปล่อยเร่งปล่อย
ครับ
ถ้าเราไปแช่ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้ละ
ครับ
ลองอีกที
พี่ลอง เร่งปล่อยคือเร่ง
คือจริงๆเราไม่ควรจะไปใช่เราไม่ควรไปเร่งตอนระหว่างที่เลี้ยว
เลี้ยวเร่ง
คือเรามีแค่ช่วงตรงๆนี่เองครับ
อืม อืมอืม
สมมติซุนนี่กลวยสี่กลวย เรามีช่วงเวลาแค่เร่งแค่นี้เอง
อือฮึ
อืม
ครับ
พอสมมติเราลองคิดดู ถ้าเราไปเร่ง
อืม
เวลาเรากดคันเร่งอะน้ำหนักไปอยู่ไหน น้ำหนักไปอยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วล้อหน้าลอยล้อหน้าไม่มี grip
อืม อือฮึ
ยิ่งสมมติถ้า 91 เครื่องหลังเนี่ย
อืม
คือการขับขี่ slalom ก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
พอตอนขับ 91 ผมก็ต้องแบบสมมติขับสนามก็ต้องเบรกเข้าไปในโค้งเลย
อ
เพื่อพอืเบรกเสร็จปุ๊บน้ำหนักกลายเป็น
ม
50-50 ล้อหน้ามี
อืม
grip เยอะขึ้นอะไร
ครับ นี่ลองใหม่
อันนี้อันที่สองต้องเลี้ยวเยอะนิดนึง ได้เร็วกว่านี้ เนี่ยเร่งปล่อยเร่งปล่อย อย่างตรงนี้เห็นไหมเราเข้าเร็วเกินไป ไม่ใช่ไม่เข้าเร็วเหมือนชิดในเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะองศาก็จะต้องมาแก้
อืม อ๋อครับ
แต่ช่วงล่างมันแบบ
ครับ
มันไม่มีโครงเลย
อืมใช่
ถ้าเทอร์โบกับเทอร์โบ S PDCC ให้มันเป็น
อา
standard
ครับ
นะครับ
อืม นี่